มีจัดส่งอะไรยังไงไหมครับ
มีครับมีจัดส่งทั่วประเทศครับ
อืม ค่าจัดส่งเนี่ย หรือว่า ช่างเอกมีช่องแนะนำไหมครับที่จะแนะนำเพื่อนๆเรา
อ๋อมีเป็นเพจครับ
ที่ เป็นเพจนะครับ
ใช่เพจ ยางขอบประตูช่างเสกครับ
อ่า ครับผม มีเบอร์โทรอะไรยังไงไหมครับ
มีอยู่ตรงนู้นแล้วครับ
อ๋ออยู่ด้านหน้า
มีไหม
ด้านหน้าเหรอครับ
เออ
อ่าอ๋อนี่นะครับ
ป้ายออก
ช่างเสกไหมครับโอ้โฮผมเรียกชื่อผิดช่างเอกช่างเสกช่างเสก Racing Shop นะครับต่อยางนะครับอะมาต่อที่ รถผมเลยดีกว่า สภาพรถผมเป็นไงมั่งช่าง
ก็ยางได้อายุแล้วครับรถหลายปีแล้วก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้ยางใหม่เก็บเสียงเก็บลมได้ดีกว่าเดิมนะครับ
ครับ อืม อ๋อครับคุณสมบัติยางตัวนี้มันจะ
ก็ ตัวนี้เป็นตัวเกรดอย่างดีเลยครับ
ครับ
เคลือบซิลิโคนกันน้ำกันร้อนได้อย่างดีเลยครับ
อืมครับ
ครับ หนากว่าเดิมด้วย
ช่างเสกเปิดร้านทุกวันเปล่าครับ
ทุกวันครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุด
ไม่หยุดครับ
โอ้โฮดีแล้วสมาชิกเราอ่า แจ๊สผมใช้แจ๊ส GD นะครับปี2005ถ้าใครที่ขอบยางเสื่อมสภาพแล้ว นะครับ ก็นำมาเปลี่ยนกันได้นะครับราคาผมว่าก็ไม่แพงนะครับของผมมันเสื่อมมากเลยนะครับเสื่อมสภาพ มีน้ำเข้ารถผมด้วยก็เลย ไปเจอ ในเพจของช่างเสกอะนะครับก็เลยแวะมาอุดหนุนและใช้บริการกัน ใช้เวลานานเปลี่ยนนานไหมครับช่าง
ไม่นานครับประมาณครึ่งชั่วโมงครับคันหนึ่ง
ครึ่งชั่วโมงต่อคัน
ครับ ครับไม่เกินนี้ครับ
อืมแล้วตรงที่ช่างกำลังทำอยู่เนี่ย
คือรอยต่อครับ
อ่า รอยต่ออ๋อจะ
ขอเท่าไหร่คะ
มีอะไรเชื่อมประสานอีกไหมครับ
พัน
2,300ครับ
ฮะ
2,300ครับ
ทั้งคันเลยนะ
ได้ครับเราต้องมาพี่
รถเก๋งที่3,700
ครับ
เอามาทำไมหาหลวงว่า1,700
1,700สี่ประตู
4 ประตู
เราที่มา
ตอนนี้ก็มีลูกค้า
1,700นะคะ
ใช่ครับใช่ครับถ้าสี่ประตูนะแต่ถ้าเอาฝาท้ายด้วย
มา 4-5คันต่อกันเลยนะครับอันนี้
อันนี้สิคิวเท่าไหร่คะเนี่ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่ไม่นานครับ
ค่ะ
นี่เป็นกาวอะไรครับช่าง
กาวยางครับพี่
กาวยางปกตินี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม ใช้เวลาต่อคันครึ่งชั่วโมง
ครับประมาณนี้ครับ
อืม
ไม่นานมาก
ถ้าใครแบบจะไม่อยากมาเดินทางมาลำบากก็ สั่งซื้อได้
ได้ครับ
อืม
สั่งซื้อไปติดตั้งเองครับ
อืม ติดตั้งง่ายๆผู้หญิงก็ทำได้ใช่ไหมพี่
ทำได้หมดเลยครับ
อืม
ผมมีความชำนาญ
อืม
ใครเป็นเจ้าของที่สั่งซื้อครับ
อืม
เดี๋ยวพี่เข้าตู้รถขาวเลยนะ
นี่นะ ง่ายเลยครับเนี่ย ผู้หญิงก็ทำได้อย่างที่ ช่างแนะนำเลยนะครับ มันง่ายจริงๆ นะครับ ถ้าใครที่ไม่สะดวกมา
สะดวกรับโอนไหมครับ รับครับ โอนยังไงเอ่ย โอนทางนี้เลยครับมีสแกนครับทาง1,700ใช่ครับพี่ ครับ นี่ต้องส่งให้ครับ แป๊บนึงพี่ไม่นาน
ช่างเสก
นั่งรอแป๊บ
บอกเบอร์โทรหน่อยครับเผื่อสมาชิกเราอยากโทรมาถาม
เบอร์โทร
ครับ
เบอร์โทรต้อง เบอร์โทรจำไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้
พี่ถ่ายนามบัตรอะไร
<laughs> โอเคโอเคก็เดี๋ยวขอดูนามบัตรนิดนึงครับ
นามบัตร
ช่างจำเบอร์โทรตัวเองไม่ได้นะครับ ร้านจะอยู่ใน ปั๊ม น้ำมัน ซัตโก้นะครับกม.บางนาตราดกม.29นะครับ
พี่ถ่ายนามบัตรแบบ โอเคพี่เอาไปเลยเอาเลย
นามบัตร โอเค เบอร์นี้นะครับ 0820388920นะครับ
โอเคครับ
ของผมก็เสร็จ ไปบานหนึ่งละ โอ้ฟิตมากเลยปิดแทบจะไม่เข้านะครับ อืม
แน่นมาก
แน่นมากนะครับยางเขาดีจริงๆนะก็ จบ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม รอให้ช่างเปลี่ยนแล้วจะได้ดูกับช่างนะครับ ก็
เฮ้ยระหว่างจูนกับแจ๊ส
ขอบคุณ
ไหน
สำหรับท่านที่ เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืม กด ไลค์ คอมเมนต์ให้กำลังใจผมได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ